สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับวีระพันธ์ Channel นะครับวันนี้ผมจะมาตั้งรับนะครับแล้วคือประกาศรับซื้อครับเหรียญ1 บาทปี 2555 นั่นเองนะครับผมซึ่งเหรียญเนี่ยมันจะแตกต่างจากเหรียญอื่นๆเนาะที่เป็นพศเดียวกันนะครับคือเหรียญเนี่ยมันมีลูกค้าสั่งผมมาครับว่ามันมีความสำคัญนะครับผมก็เลยมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญปีนี้นะครับในราคา 1,000 บาทนะครับคือลูกค้าสั่งผมว่ามันเป็นวันเกิดของลูก ปีพศเกิดของลูกเขานั่นเองนะครับคือเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับแต่มันไม่ได้รับซื้อทุกเหรียญนะครับโอเคเนาะอันนี้คือเหรียญปกตินะครับอันนี้เหรียญที่ประกาศรับซื้อนะครับเป็นพศเดียวกันนะครับ2555นะครับมาดูเหรียญที่ ประกาศรับซื้อก่อนแล้วกันเนาะมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่แหละโอเคเนาะ นะเหรียญมันจะหันขึ้นเนาะแล้วก็ พอพลิกมานะครับแนะนำให้หมุนแบบนี้นะครับเวลาทำคลิปมานะครับเหรียญมันจะหันหัวขึ้นนะครับผมนะครับแต่ถ้าเหรียญปกติที่ไม่ได้ซื้อนะครับมันจะหันหัวลงนะครับสังเกตง่ายๆนะครับผมหัวลงนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ ไม่ได้ประกาศรับซื้อเนาะอันนี้ประกาศรับซื้ออันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับเหรียญปกติ ให้ดูนะครับนี่นะครับ ดูฝั่งนี้ นะครับนี่นะครับ ตัวนี้มันแค่เกือบตรงนะครับมันเขาเลยไม่เอานะครับแต่ผมหาตัวที่เขาเอานะครับก็คือมันตรงเป๊ะเลยนะครับผม เนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะครับให้ดู เอาแบบตรงอย่างนี้นะครับตรงนี้นี่นะครับผม ตรงเลยนะครับผมอ่ะโอเค แต่ เผื่อหลายคนมีเหรียญพศ 2555 ยังไม่ได้สังเกตเนาะสังเกตแต่เหรียญพศอื่นอะไรเงี้ยครับลองมาสังเกตเหรียญพศ 2555 ดูนะครับว่า มันมีความพิเศษนะครับเหรียญนี้นะครับดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ หันหัวขึ้นนะครับโป๊ะ หันหัวลงนะครับอันนี้หันหัวขึ้นอันนี้หันหัวลงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ มาประกาศรับซื้อเหรียญ1 บาทปี 2555 พระเศียรตรงนะครับในราคา 1,000 บาทนะครับพศอื่นยังเหมือนเดิมนะครับพศนี้เป็นพศพิเศษนะครับ เป็นพศเกิดของคนคนหนึ่งเท่านั้นเองครับโอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับ